ตุน จะไปไหน ตุน ไข่ตุน ตุน ฝนตก ไข่ตุน ตุน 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 กลับมา เดี๋ยวบีบไข่เลยนะ เดี๋ยวบีบชากระป๋องเลยนะ ไหมอะ ฝนมันตกอะลูก จะออกไปไหนอะครับ ไข่ตุน ตุน ตุน ตุนครับ ไข่ตุน ตุน ยายหมั่นเคี้ยวอ่ะ มาให้ยายบีบไข่หน่อยเร็ว เร็ว อยากออกไปเที่ยวอะเนาะ ฝนมันตกอะ ออกไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวเปียกไม่สบาย นั่งชมวิวไปแล้วกัน